มมันตายได้ไงหนู อุ๊หนูก็ไม่รู้นะอยู่ๆมันก็นอนแล้วมันก็หลับไปเลย มันหลับไปนานมากเลยนะสองตัวนั้น กูทิ่มตูดไอ้เผือกละโทษที I'm sorry เพื่อนเลย โอ้ยปะพาเอ้ยเจ็บชิบหายเลย อะไรของมึงวะเนี่ย อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ บ้านหลังนี้อีกแล้วเหรอ ผมว่าบ้านหลังนี้นะครับ มันคงเป็นบ้านผีสิงแน่เลยอะนะ จากสภาพที่ว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆแล้วอะ อืม ทุกๆคืนนะครับที่ผมนอน ผมต้องฝันผวาว่าผมต้องโดนเอาหมอนปิดจมูกทุกทีเลยอะ ไปดีกว่าครับ ไม่ไหวละ โอเค ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม RanchSimulator กันเช่นเคยนะครับผม หมูเป็นไงบ้าง หมูรู้สึกว่าตัวโตกว่าเยอะเลยนะ ถ้าเลี้ยงที่ฟาร์มเราเนี่ยเพื่อนๆ รู้สึกว่ามันจะอุดมสมบูรณ์ยิ่งกว่าเลี้ยงที่ฟาร์มเจ๊อีกนะ หมูเนี่ย ถึงว่ามันจะขายยากกว่าก็เถอะ แต่ถ้าเลี้ยงที่นี่บอกเลยว่าสบายใจ อ่ะ ส่วนอาหารเนี่ยคือใช้ใช้น้อยกว่ามากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราไปเลี้ยงที่ร้านเจ๊ใช่ไหม เราต้องซื้อแบบว่าหลายๆถุงมากเลย แล้วก็ฉีกแป๊บเดียวอาหารหมดเว้ย แต่ถ้าเกิดที่ฟาร์มเนี่ยคือครั้งละยี่สิบสามดอลนะต่อวันนะบางทีก็สองวันจ่ายครั้งหนึ่งยี่สิบสาม หกสิบ หรือไม่ก็ร้อยกว่าดอลนิดๆแค่นั้นเองนะ ยังไงก็ที่ฟาร์มเนี่ยคุ้มกว่าแน่ๆ ผมจะไม่เลี้ยงที่ร้านเจละ ถ้าเกิดเป็นหมูอะนะ จะเลี้ยงที่บ้านดีกว่า แล้วก็ส่วนไก่นี่เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยงกันแล้วกันนะวันนี้ เพราะว่าอยู่ที่นี่น่าจะปล่อยอีนี่เหงาน่าดูเลยนะ เดี๋ยวจะเอาผัวมาให้แล้วกัน เมื่อวานแล้วก็ลืมไปแต่ว่า ไป เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปร้านเจเลยแล้วกัน เพราะว่าผมจะทำการเลี้ยงไก่แบบจัดเต็มเลยครับ ก็คือเราจะเลี้ยงที่หน้าร้านเขาเลยอะนะ มาก่อนไปร้านเจ๊นะครับ ก็เลือกรถก่อนแล้วกันนะ คันไหนจะไปกับผมดีหรอ ไอตัวเล็กตัวใหญ่ดีล่ะ หรือว่าคันที่เป็นแชมป์อยู่นี่ <laughs> คันนี้ก็จอดไว้โกโก้แค่นี้พอนะครับผม <laughs> ไม่ต้องออกไปใช้แล้ว แล้วคันนี้ดูที่จอดจอดเท่วะ จอดอยู่ในหลืบในรูนะครับ เพราะว่าไอ้คันนี้เราไม่ค่อยออกมาใช้เท่าไหร่หรอก แต่ที่ผมจะเอาไปก็คือเอาน้องพิงค์ไปแล้วกันนะ เพราะว่าขากลับเนี่ยเราจะได้เอาหมูกลับมาด้วยใช่ไหม เพราะผมต้องซื้อหมูเข้ามาในฟาร์มเพิ่มนะ แค่นี้ยังไม่พอ อื้อหือ คับแคบเหลือเกิน เออ ฉันจะออกได้ไหมเนี่ย ได้อยู่นะ ได้อยู่ เออ นี่ ตัวใหญ่แล้วไง ก็ออกได้แล้วกันนะ ไป ซิ่งไปเลยครับผม go to ร้านเจนั่นเอง อู้หู น้ำมันปะโท จะถึงปั๊มไหมเนี่ย โอ้โห ลุ้นกันนะครับผม มีน้อยนึง แต่ว่าน่าจะถึงอยู่นะ เพราะว่าปั๊มมันอยู่ไม่ไกลมากนะครับ ผ่านโค้งหมาหอนนี่ก็ไป ก็ ก็ถึงแล้ว โอ้โห นี่ไปทีนึง อื้อหือ ชนไปทีนึง เละ จะรอดไหมเนี่ย <laughs> ถึงอยู่แหละนะ เอียกเอียก ปุ่ม โอ้โห ถ้าชีวิตจริงนี่ระเบิดใส่หน้าไปแล้ว <laughs> ควาดท้ายขนาดนั้นนะไม่เหลือนะไม่น่าจะรอดนะอยู่สภาพนี้มา เสียบตูดนะที่เติมอ๋ออยู่นี่อืมเสียบเข้าไปไม่ได้เติมนานนะน้องพิงเนี่ย น่าจะประมาณเจ็ดสิบแปดสิบดอลได้มั้งนะผมว่านะ รถนี้มันคันใหญ่นะครับมันก็เลยแบบเวลาเติมเนี่ยมันใช้เวลานานแล้วก็ถังมันใหญ่นั่นเองนะต้องเติมเยอะกินเยอะกว่าชาวบ้านเขา <laughs> ปกติเติมแต่ไอ้เขียวนี่แป๊บเดียวเต็มใช่ไหม <laughs> เจอน้องพิงไปก็บอกเลยกินอิ่มปะโท ลุยเลยฮะยาวๆเลย เราจะไปที่ร้านเจ๊กันนะครับวันนี้นะตอนนี้ก็สว่างสวัยกันดีโอ้กวางโอ้โหหลบหน่อยพี่ไม่แห่เดี๋ยวตายหรอก นะเช้านี้คือผมจะไปร้านเจ๊เลยเพราะว่าผมจะไปสร้างคอกไก่นั่นเองนะครับ ถามว่าคอกไก่ตรงไหนนั่นเหรอก็คอกไก่ข้างบ้านเจ๊นั่นแหละดูซิว่ามันจะคุ้มค่ากับการที่เราทำไหมอะนะลองดูหน่อยธุรกิจนี้แต่ถ้าเป็นหมูเนี่ยค่อนข้างจะเปลืองอาหารนะถ้าเลี้ยงที่ร้านเจ๊อย่างที่ผมบอกไว้ต้นคลิปอะใช่ไหม คือมันเปลืองอาหารมากๆเลยเพราะว่าหมูเนี่ยมันกินอาหารเก่งครับแล้วแบบมันหายเร็วกว่าที่อยู่ที่ฟาร์มเราอีกนะที่ฟาร์มเราเนี่ยมันไม่เปลืองเท่าไหร่ใช่ไหมเอี๊ยกเออกูควัดท้ายไปทีหนึ่งลาวนี่ <laughs> โอเคถึงแล้ว เตรียมรถไว้เอาไว้ขนหมูกลับบ้านนั่นเองขากลับนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มกันที่ทำคอกไก่ก่อนแล้วกันนะครับก็ไม่ยากนะเพราะว่าฐานเดิมเราวางไว้แล้วใช่ไหมนะก็แค่แบบว่าเอามาต่อต่อเติมเติมเองสักสามชั้นผมว่าน่าจะอยู่ได้นะเพราะไก่อ่ะมันไม่น่าจะปีนขึ้นไปได้เนาะสามชั้นเนี่ย ตรงนี้ก็กระโดดได้ข้ามได้พอดีนะเวลาเราซื้อไก่ปุ๊บ เราก็เอาไก่มาไว้ในนี่เลยเออนะง่ายง่ายง่ายดีง่ายดีง่ายมากด้วยแล้วก็ไม้เหลือเยอะด้วยแน่ๆ <laughs> มาเดี๋ยวผมจะต่อก่อนแล้วกันตรงนี้น่าใช้เวลาไม่นานครับ อ่ะไว้ประมาณนี้แล้วกันครับผมอันนี้อะไรวะอันนี้ถังนมออกไปก่อนแล้วก็นี่ที่เก็บไข่ไก่ที่เก็บไข่ไก่นี่ไม่ต้องใช้แล้วนะเดี๋ยวก็เอากลับบ้านไปเนาะเพราะว่าอยู่ตรงเนี้ยคือพอมันผลิตไข่มาปุ๊บใช่ไหมผมก็จะกดขายเลยอ่ะเออแล้วก็ถังน้ำเนี่ยโอเคยังใช้ได้อยู่นะเพราะว่ายังมีน้ำอยู่แหละมันน่าจะยังไม่หมดตั้งแต่เลี้ยงหมูตอนนั้นน่ะเนาะ อ่ะใส่ปึ๊บมีอีกไหมโอเคยังมีอยู่ครับน้ำสามารถเติมได้ งั้นถังตรงเนี้ยเราก็สามารถเอาเข้าออกได้นะเพราะว่าวางไว้ข้างนอกมันก็ไม่เป็นไรมันไม่ปลือนะมันไม่ปลือ มันไม่ปลือกับผม อ่ะ ยกมาเลย โอเคเรียบร้อยถังน้ำสามถังนะครับแล้วก็ไอ้นี่อาหารเดี๋ยวผมก็ซื้ออาหารแล้วก็มาฉีกก่อนแล้วกัน อาหารเนี่ยซื้อไว้ตุนๆไว้เยอะๆหน่อยแล้วกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาสักสิบเลยไปสิบ สิบอันก็สามร้อยนะสิบถุงสามร้อยอ่าเรียบร้อยครับตอนนี้มีอาหารทั้งหมดสิบกองน้ำสามถังนั่นเองเออนะน่าจะปล่อยไก่ได้แบบว่าเต็มพิกัดกันเลยเชียวนะเจเนาะใช่แล้วพ่อหนุ่ม อ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อไก่นะครับ เออ rooster เนี่ยอืมเดี๋ยวนะมันต้องซื้อเป็นคู่ใช่ไหมตอนนั้นที่เราเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อ อันนี้สักสองแล้วก็ rooster สักสองแล้วกันกินตังจริงๆเลย เพราะว่าเหมือนที่เราเลี้ยงไอตัวสีขาวไว้ที่บ้านอ่ะ ตัวเดียวใช่ไหมมันมันก็ไม่ทำพันธุ์เลยนะจริงๆมันตัวสีขาวมันก็ทำพันธุ์ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่ตัวผู้ไว้ด้วยเนี่ยน่าจะโอกาสผลิต ลูกๆมันออกมาเยอะกว่าก็เป็นได้นะครับผมสำหรับ rooster ตัวนี้แต่ rooster สีขาวก็มีนะบางทีแบบว่ามัน เกิดออกมาเป็นตัวผู้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าภายใน สองสาม วันเนี่ยอาหารจะหมดไปเท่าไหร่นะครับกับราคาสามร้อยนะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าเลี้ยงที่บ้านนี่คือมันจะราคาแบบไม่เยอะใช่ไหมแต่ถ้าเลี้ยงที่เนี่ยบอกว่าน่าจะกินกินตังอีกแน่เลยงั้นเดี๋ยวเราซื้อสีขาวเดี๋ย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 วอย่าเพิ่งแม่ไก่แบบหลากสีแล้วกันนะครับครั้งนี้นะเพราะว่าเราไม่เคยซื้ออันนี้เลยเอ้ยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มัน sell sell ทีหายหมดเลยเนี่ย ซื้อแม่ไก่สีขาว สองตัวสีดำสองตัวแล้วก็สีนี้สองตัวอ่ะ อย่างละสอง อ่ะรวมทั้งสิ้นนะครับสอง สองพันดอลนะครับสี่สิบตัว <laughs> นี่กูทำฟาร์มนี่ฟาร์มจะเจ๊งไหมวะเนี่ยนี่จะเจ๊งนี่คือหมดตูดจริงๆแล้วนะเอ้ยแต่ยังไม่เจ๊งครับเพื่อนๆเพราะว่าเรายังมีไอ้นี่อยู่โอ้โหดูดินี่มันแก๊งไก่ชัดเลยอะแล้วกูจะมีปัญญาซื้ออาหารให้พวกมึงไหมเนี่ย เยอะไปหรือเปล่าวะ <laughs> แต่ดีครับเยอะๆดีมันจะได้ผลิตไข่เร็วๆมานี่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 มาหาพี่เร็ว มาตัวใกล้ๆเนี่ยเนี่ยจะปล่อยในนี้หมดเลย นี่กูซื้อเกินไปหรือเปล่าวะเกินเงินในกระเป๋า ตอนนี้เรามีเงินเหลืออยู่แค่หนึ่งพันดอลเองนะครับโอ้เดี๋ยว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 มึงอย่าไปยุ่งกับเจ๊เขาดิเดี๋ยวเจ๊ก็ด่าให้หรอกแม่ขึ้นมั่วซั่วเลย อยู่ในนั้นแหละในข้อก็ดีแล้ว โอ้ยตายแต่พระเจ้าทำไมมันเยอะอย่างนี้เลยนะไก่เนี่ยเออดูดิทั้งตัวดำนี่ตัวดำมันจะเข้าไปทำไมบ้านเจ๊วะเฮ้ย โอ้โหชักจะไม่ดีแล้วต้องเอาอะไรมากั้นหรือเปล่าวะเนี่ย เหมือนเหมือนมันเดินติดบั๊กนะฮะไอไอไอตัวผู้เนี่ยมันเป็นไรวะเนี่ยเออมึงลงมานี่ดิเดี๋ยวก็ตายกันหมดหรอก <laughs> มึนหัวครับผม <laughs> อย่าหาทำนะทำแบบนี้ <laughs> ล่อซะมึนหัวเลยนะย้ายไก่จากนู่นมานี่ไปโอ้โหเอาเรื่องนะเอาซะตาลายกันเลยทีเดียวเชียว และดูท่าทางนะครับมันจะขี่หลังกันได้ด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเพื่อการเป็นการป้องกันนะครับเราจะได้แบบไม่ต้องทำงานแบบหลายๆรอบอะนะผมจะวางไม้ทับเพิ่มขึ้นแล้วกันนะคือสามชั้นเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นไก่มันขึ้นมาด้านบนนี้ได้เว้ยแบบว่ามันมันมันพยายามต่อคอกันนะต่อคอต่อหัวกันต่อตัวอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยขึ้นไปยืนข้างบนได้นั่นเอง งั้นเรา กันไว้เดี๋ยวมันจะเสี่ยงไปไม่งั้นไก่มันหนีออกไปนี่บรรลัยเกิดเลยนะเยอะขนาดนี้ผมคงจับไม่ไหว <laughs> ยิงทิ้งอย่างเดียวนะบอกเลยนะถ้ามึงหนีออกไปเนี่ยกูบอกเลยนะกูเตรียมลูกกระสุนรอไปแล้วนะไก่เออ อ่ะเดี๋ยวเอาประมาณสักสี่ชั้นน่าจะอยู่ได้ละมั้งนะ อ่าเออเดี๋ยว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 ไอ้โต้งแป๊บนึงใจเย็นไม่แห่จะหนีอย่างเดียวเลย สี่ชั้นไม่น่ารอดว่ะดูท่าทางละแต่ก็เอาเอาสักสี่ชั้นก่อน ดูดูความเป็นไปได้ก่อนว่ามันจะทำยังไงอีกนะ แล้วก็ไอ้ถังน้ำเนี่ยแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆเลี้ยงนะคือตั้งให้มันอยู่กลางๆนะครับอย่าไปตั้งด้านบนนะเอ้ยอย่าไปตั้งด้านข้างนะครับถ้าตั้งด้านข้างเนี่ยบอกเลยว่าหนีออกหมดทุกตัวแน่นอนเพราะว่ามันสามารถปีนถังน้ำได้อ่าดูดิคือยังไม่ผ่านไปวันหนึ่งเลยนะไข่มันเริ่มออกมาแล้วเว้ยนะผมเอาตัวผู้มาเท่าไหร่วะสองตัวใช่ไหม rooster สองตัวนะครับที่เหลือเป็นตัวเมียทั้งนั้นเลยคือเน้นผลิตไข่อย่างเดียวนะจะไม่เน้นเนื้อนะครับผมครั้งนี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไข่ตอนนี้มันได้กี่ฟองแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คต้องเช็คทางนี้ถ้าเกิดเปิดประตูเนี่ยไก่มันจะเข้ามาร้านเจ๊แน่ๆเลย อ่าเดี๋ยวผมขอเช็คไข่กี่ลูกแล้ว อ่าตอนนี้สี่สิบใบนะครับสำหรับไข่ไก่ไข่ละอ่าใบละหกดอลสองร้อยสี่สิบบาท ก็นะ ถือว่าเก็บไว้เรื่อยๆแล้วก็ค่อยขายทีเดียวยังไงมันก็ทำเงินได้เรื่อยๆถ้าเกิดว่ามันไม่บั๊กหรือว่าหลุดออกมาทั้งหมดนะครับ ก็รอดูนะว่าไก่มันจะตายหรือเปล่านะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นมันอลังการงานสร้างอะไรขนาดนี้ และเหมือนอาหารเนี่ยยังไม่ค่อยลดลงไปนะมันยังไม่กินหรือเปล่าวะเออ แต่หลอดน้ำหลอดอาหารก็ยังขึ้นอยู่เนาะ แหมเจ้าฝูงนี่มึงขึ้นมาเดินบ่อยอย่างเลยนะข้างบนเนี่ยจะพาลูกทีมหนีเหรอฮะ หนีไปก็ตายนะเว้ย เพื่อความชัวร์นะผมว่าเอาแน่นๆเลยดีกว่าเนาะสำหรับไม้เนี่ยเอาสักชั้นหนึ่งอ่ะผมว่าน่าจะอุ่นใจกว่านี้ <laughs> ไม่งั้นนะรู้สึกไม่ดีเลยแต่ว่าถ้าตัดไม้เนี่ยผมต้องวิ่งทุกรอบเลยนะวิ่งคือตัดกี่รอบก็วิ่ง นับนับรอบตามนั้นอ่ะเพราะว่าเราไม่ได้เอารถคันที่แบบว่ามันสามารถบรรทุกไม้ได้นะน้องพิงค์เนี่ยมันบรรทุกได้แค่สัตว์แค่นั้นเองแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวิ่งเอาแล้วกันเอ้ยวิ่งกันหลายรอบมาก <laughs> ได้แค่นี้เองนะได้แค่แค่ฝั่งหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรถือว่านะก็ได้เรื่องอยู่ แล้ววันนี้ต้องเข้าไปนอนกับเจ๊แหละเพราะว่าถ้ากลับบ้านนะคือพรุ่งนี้เราต้องมาสร้างไอเนี่ยเพิ่มนะครับนะสำหรับไม้เนี่ยเราต้องวางเพิ่มเดี๋ยวตื่นมาตอนเช้าก็ลุกขึ้นตรงนี้เลยแล้วกันนะ เออเจ๊ครับวันนี้ผมขอนอนด้วยแล้วกันนะพอดีว่าถ้ากลับไปคือเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะไม่ทันเอาอะนะเอ้ยดีเลยว่านุ่มเจ๊อยากให้พ่อหนุ่มนอนด้วยที่นี่เลยมามานอนกับเจ๊ที่นี่แล้วกัน ได้เลยเจ๊เดี๋ยวผมปูที่นอนก่อน งั้นผมนอนเลยแล้วครับผมโอเคพ่อหนุ่มแล้วคืนนี้จัดหนักเลยนะพ่อหนุ่มนะได้เลยเจ๊จัดไป <laughs> เข้าทางเจ๊ครับผมไปนอนก่อนแล้วกัน เออ อืมเป็นไงบ้างพ่อหนุ่มเมื่อคืนสบายไหมโอ้โหฟินเลยเจ๊สุดยอดมากเจ๊นี่ไม่เบาอะเนี่ยเฮ้ยไม่ธรรมดาถึงอายุเยอะก็แจ๋วนะจ๊ะหนู ไปดูไก่กันต่อครับผม นี่ไก่นี่มันประชุมไก่กันอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหยืนบนแท่งเลยทีเดียวนะก็เกมเนี้ยคือมันน่าจะมีปัญหาด้านทรัพยากรนะครับถ้าเกิดว่าสัตว์เยอะเนี่ยรู้สึกว่าตัวเกมจะหน่วงๆนะเห็นไหมเพื่อนๆน่าจะดูออกนะคือตัวเกมมันเปลี่ยนไปเลยนะครับพอสัตว์มันเยอะเกิน limit นะรู้รู้สึกหน่วงเลยนะตรงเนี้ยแล้วก็เช้านี้ผมขอตัดไม้เพิ่มอีกรอบนึงแล้วกันเพราะว่าเรายังขาดอีกเยอะเลยนะครับวางขอบๆเนี่ยต้องวางให้เต็มประมาณกี่ชั้นวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชั้นนะครับทั้งหมดที่เราต้องวางเนี่ยรอบๆเลยเพื่อจะกันไม่ให้ไก่มันหนีออกไปได้ <laughs> แล้วดูดิว่าหลอดเลือดมันยังโอเคอยู่หรือเปล่าหลอดเลือดก็ยังเต็มนะอาหารน้ำก็ลดนิดนึง มันไม่กินกันเลยเหรอวะ และเหมือนอาหารเนี่ยมันจะลดลงบ้างเปล่าวะเนี่ยนะดูไม่ออกนะตอนนี้คือดูไม่ออกเลยแต่มีไข่เริ่มไข่กันก็เรื่อยๆแล้ว อีกแค่สองชิ้นเท่านั้นเฮ้อเฮ้อพยายามอีกนิดเดียวความฝันจะสำเร็จอีกแล้วเฮ้อ ขอเพียงแค่ฮึด เข้าไว้ ฮึดในใจ ขอเพียงแค่ฮึดฮึดฮึดเข้าไว้ <laughs> เพลงโคตรโบราณเลยกูเล่นได้ไงวะเนี่ย ถ้าใครรู้จักเพลงนี้ก็น่าจะไม่ใช่เด็กๆแน่ๆแล้วอ่ะอุ้ยแหลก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 หนักเลยเว้ยเฮ้ยอะไรกันครับนี่ฮะ พอมันเริ่มไข่เริ่มขี้นะครับ และมันก็กินทรัพยากรแบบหนักหน่วงกันเลยทีเดียวอ่ะนะตั้งแต่เล่นมานะครับ RanchSimulator นะครับไม่เคยมีปัญหานี้เลยนะครับทุกคน แต่ดูดิเวลามันเยอะขึ้นนะครับเขายังไม่ได้แก้ไขส่วนนี้แน่ๆเลยนะโอ้โห อ่าตอนนี้นะครับฟาร์มเราก็น่าจะดูเป็นฟาร์มแล้วแหละ <laughs> และดูอาหารก็ค่อนข้างจะลดช้านะครับแต่ยังไม่มีไก่ตัวไหนตายแล้วก็มีรู้สึกว่าเหมือนไข่เนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะเพื่อนๆอืมก็ดีไปนะไก่สี่สิบสองตัวก็น่าจะทำเงินได้เยอะอยู่ถ้าเกิดว่ามันไข่ได้เยอะกว่านี้และเร็วกว่านี้นะครับ ต้องรอดูในอนาคตนะว่ามันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวหรือว่าจะตายห่ากันหมดก็ไม่รู้เหมือนกันนะต้องรอลุ้นกัน และรั้วนะครับผมก็กั้นเป็นประมาณห้าชิ้นนะครับ ห้าชิ้นต่อต่อหนึ่งแผงนะแล้วตอนนี้มันก็มีทุกๆแผงแล้วแผงละห้าชิ้นนะนะทราร่าเชตามอนเอาไหมสักแผงหนึ่งคนละเรื่องกันนะ เนี่ยก็กั้นประมาณนี้แหละและดูท่าทางมาแล้วไม่สามารถปีนออกมาได้นะครับ แต่เหมือนจะมีบางตัวเนี่ยมันชอบขึ้นไปยืนอยู่บนเนี้ยไม่รู้มันจะยืนทำอะไรกันแล้วก็บางตัวก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะ เหมือนมันกำลังประท้วงอะไรผมอยู่ก็ไม่รู้นะ <laughs> บางครั้งบางวันนะครับมันก็ยืนอยู่ประมาณ สี่ห้า ตัวแล้วยืนอยู่บนถังเนี่ยชิลเหลือเกินมึงไม่ลงมากินเลยเหรอลงมาลงมานี่โอ้โหเกินไปบางที ฟาร์มไก่ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะน่าจะโอเคแล้วแหละ และตอนนี้ผมมีเงินอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลนะครับก็ซื้อหมูไปโอ้ซื้อหมูสองตัวนี้หมดตูดเลยเนี่ยเออ ซื้อหน่อยแล้วกันไหนๆก็จะกลับบ้านแล้ว เอ้ยไข่ไก่เพิ่มมานะครับตอนแรกมันสี่สิบฟองใช่ไหมตอนนี้แปดสิบสี่แล้วครับเออเริ่มเห็นผลเริ่มเห็นผลรอลุ้นในอนาคต แล้วก็ rooster มีแค่สองตัวมันก็เลยน่าจะผลิตลูกไม่ทันนะซื้อสักสองตัวแล้วกันแล้วก็เอาเงินที่เหลือเอาไว้เอ่อหมุนอาหารนะครับที่ฟาร์มแล้วด้วยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจเห็นคำว่า close ขึ้นนี่กูนึกว่าเดี๋ยวกูโดนขังแห่จิตใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยมานี่อีหนู แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับบอกว่าเอ้ยพี่ หมูเนี่ยจริงๆมันไม่ต้องเอาออกมันก็ได้นะมันเอารถแบบนำหน้าข้างๆใช่ครับผมลืมวิธีนั้นนะขอบคุณมากๆที่คอยเตือนกันนะครับผมเนี่ยกด E ปุ๊บมันก็ส่งหมูขึ้นขึ้นรถได้เลยแค่เอารถมานาบข้างๆรั้วแค่นั้นเองนะลืมไปเลยนะครับว่ามันมันทำแบบนี้ได้ <laughs> ไม่เป็นไรขอบคุณ thank you หลายเด้อ จะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาแบบถอดไม้แล้วก็ใส่ทีหลังแล้วไก่ก็หนีออกหมด ไปกลับบ้านกันแล้วกันนะวันนี้ เออ เออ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 เอาเข้าไปน้องพิงค์นะล้มลุกคลุกคลานเหลือเกินมึงเนี่ย <laughs> ต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเหมือนหมูเลยแหมสะกิดนี้สะกิดหน่อยก็หงายท้องนาบเลย ขับดีๆหน่อยดิไปเถอะ อ่ะเอาหมูเข้าคอกเลยดีกว่ามานี่มานี่อีหนูไม่ต้องวิ่งไหนเลยมานี่อืมอย่าเป็นเด็กดื้อสิดูพี่ๆแกดิอยู่ที่นี่แล้วอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกตัวเลยนี่ไปไปหาพี่ๆเขาเรียบร้อยสองตัวมาส่งที่ฟาร์มครับผมส่วนหมูที่ฟาร์มเราเนี่ยรู้สึกว่ามันจะตัวบิ๊กบึ้มกันแล้วทั้งนั้นเลยดูดิโอ้โหตัวใหญ่มากโอ้ <laughs> นี่มันทำอะไรกันเนี่ย <laughs> อะมันทำอะไรกันหนูรู้ไหมหนูไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรกัน เขากำลังดมตูดกันหรือเปล่าเขากำลังดมตูดกันอยู่ตรงนั้นน่ะเขาทำอะไรกันไม่รู้ เฮ้ยมึงอะไรอะเดี๋ยวกูบอกเลยโพเดียมเลยปะโทษดมตูดบ้าบออะไรกูบอกไม่ได้เว้ยแม่นะมึงนินทากูเหรอมึงใจเย็นเปล่ามึงใจเย็น <laughs> หมูมันแค่ฟ้องกูนิดๆหน่อยมึงบอกมันนินทาเดี๋ยวกูเขาปะทุบที่โพเดียมคืนมึงเลยเนี่ยเฮ้ย นิดๆหน่อยๆก็เอาเถอะนะ ไปเดี๋ยวเข้านอนก่อนแล้วกันครับวันนี้สวัสดีเช้าวันใหม่ด้วยครับเช้าที่สดใสหรือเปล่า <laughs> เช้าที่บนหมองนี่หว่านะ ฝนก็ตกอีกแล้วแน่กูสบายใจมาต่อน้ำวันวันนี้มึงตกใส่กูเลยเหรอวะโธ่ เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาหมูไปขายด้วยนะสักสองตัวแล้วกันเพราะว่าผมจะเอาเงินเนี่ยมาลงไก่เพิ่มนะครับเรายังขาดตัวผู้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะอ่ะเดี๋ยวซื้ออาหารให้มันก่อน ตัวผู้เนี่ยขาดเยอะมากและหมูเราเนี่ยรู้สึกว่าไฟเนี่ยขายได้แล้วนะทำเงินได้แล้วน่าจะหลายบาทอยู่นะครับถ้าขายสองตัวเนี่ยเดี๋ยวสักสองตัวแล้วกันเพื่อจะเอาไปทำทุนฟาร์มไก่นะครับ ไปวันนี้จะเอากระบะคันสีเหลืองไปนะครับคันนี้ไม่เคยได้ออกงานเลยเดี๋ยวเราลองแบบซิ่งๆดูสักหน่อยนะคันนี้มันแรงขนาดไหนแต่ดูท่าทางนะมันไม่ธรรมดาจริงๆเลยคันนี้ผมเคยบินมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่ายังไม่เคยเอาไปแบบใช้จริงจังนี่สวัสดีน้องหมูมีตัวไหนจะไปกับพี่ไหมอ่ะวันนี้พี่จะ อ้าว อ้าว หมูตาย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  หมูตายนะ เฮ้ย แล้วมัน มัน มันจะพอดีไปหรือเปล่า แบบตายสองตัวพร้อมกันเลยอ่ะ อันนี้หมูน่าจะ size big เลยนะครับผมว่านะใช่เอ้ยน่าจะ big ไม่พอหรือเปล่า <laughs> big ไม่พอก็มา อืม มันตายได้ไงหนู อุ๊หนูก็ไม่รู้นะ อยู่ๆมันก็นอนแล้วมันก็หลับไปเลย มันหลับไปนานมากเลยนะสองตัวนั้น เหรอ อ๋อ เขาเรียกว่าไหลตายครับ อย่างนี้นะ เขาเรียกว่าไหลตาย <laughs> หมูยังไหลตายก็ได้เลยอ่ะ โอ้ ธรรมดาที่ไหน อ่ะ ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องเอาขึ้นรถแล้วครับ คือเราต้องเอาถังมาเก็บแล้วแหละ ถ้าแบบเนี้ย แล้วถังผมเอาไว้ไหนวะเนี่ย ลืมไปหมดแล้ว ถังน่าจะอยู่ที่ร้านเจ๊แน่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวต้องขับรถไปเอาก่อน อ่ะ เดี๋ยวพ่วงลากไปเลยแล้วกันนะ <laughs> คือถังใส่เนื้อผมเนี่ย มันไอ้นี่ครับ มันเคยมี แล้วผมก็กดขายไปทั้งหมด ลืมไปว่ามี อี พี หนึ่งที่เราว่าเราขายของแล้วกดขายทีเดียวนะ มันเกลี้ยงกริบเลย ทีนี้ อ้าว แล้วพวกเองจะสามัคคีชุมนุมอะไรกันวะเนี่ยฮะ แม่ กินกินแล้วตาย แต่เราไปไหน อี พี หนึ่ง <laughs> บอกเขาบอกแล้วนะ อย่ากินอย่างหมูเห็นไหมกินจนขี้แตกขี้แตนเลย กินจนตายไปเลยอ่ะ ดูดิ แล้วคือมันพอดีแบบ เป๊ะๆมากกับสิ่งที่ผมต้องการนะ เพราะว่าผมต้องการหมูอีกแค่สองตัว และมันบังเอิญตายสองตัวเว้ย แล้วมันตายในวันที่ผมต้องการด้วยนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ มันเป็นความบังเอิญจริงๆ ผมไม่ได้มาแอบยิงมันก่อนนะ คือไม่คิดว่ามันจะแบบ จะตายอยู่แล้วนะสองตัวเนี่ย โอ้ยจะเอาได้ไหมเนี่ย ผมขอเก็บเนื้อหน่อยครับพี่นะ หรือพี่ๆจะไปแทนไอ้ชิ้นๆนี้ฮะ เดี๋ยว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 ดูท่าทางน่าจะได้ตายกันอีกผมว่านะแบบนี้ เพราะว่าเอาเนื้อออกไม่ได้มันน่าจะติดจราจราจรมันนะครับ ดูท่าทางจะลำบากครับแบบนี้นะ ต้องใช้ไม้ตายเด็ดแล้วครับ ไม่ได้แล้วครับแบบนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมึงเจอถังออกซิเจนกู <laughs> ไม่ใช่ถังออกซิเจนนะครับ มันคือถังสตันนั่นเอง ยิงทีนี่บอกเลยว่าแตกทั้งฝูงแม่ตัวไหนอยากโดนจิ้มตูดไอ้เผือกล่ะฮะไอ้เผือกอยากโดนกูไหมฮะ ฮะเผือก เผือกอยากโดนกูใช่ไหม กูทิ่มตูดไอ้เผือกละโทษที I'm sorry เพื่อนเลย โอ้ยปะพาเอ้ยเจ็บชิบหายเลย อะไรของมึงวะเนี่ย มึงพาเพื่อนๆมึงเข้าไปเลยไม่กูยิงต่อนะ โอ้โห ตรงนี้มัน ไม่ไหวฮะ ต้องฉีดตูดเท่านั้น ไป มันจะไม่ตายนะครับ ถ้าเกิดมันโดนไอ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 เครื่องเนี้ยนะ มันแค่แบบทำให้สตันแล้วแบบว่าหมูตกใจวิ่งหนีไปแค่นั้นเอง เนี่ยแหละข้อดี เราไม่ต้องใช้แบบปืนไปยิงมันนะ ถ้าถ้าใช้ปืนนี่คือมันตายเลย แต่อันเนี้ยมันสตันตูด <laughs> สตันตูด <laughs> เฮ้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าว่าหลอดเลือดลดด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดูแป๊บนึง ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน แม่กูวางตรงไหนมันก็มากันตรงนั้นนะมาอีกทีนึงแล้วกันมาเดี๋ยวขอดูหลอดเลือดหน่อยดิมาขออีกทีขอดูหลอดเลือดตัวนี้หน่อยว่าลดไหม อ๋อเลือดลดครับเลือดลดเลือดลด ไม่ใช่แค่ว่าขู่มันนะเลือดมันลดด้วยนะมันตายได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ายิงเพลินไปนี่มีตายครับผม งั้นเรายิงแบบพอประมาณนะพอแบบว่าให้มันเจ็บแล้วมันวิ่งหนีแค่นั้นพอโอเคไว้ตรงนี้แล้วกันนะจะได้แบบ ถอยหลังมาแล้วก็เอาเนื้อขึ้นเลย โอเคก็ปิดท้ายได้ครับตอนนี้เนื้อหมูก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนื้อหมูเนี่ยเราไม่สามารถยกแบบยกแล้วก็มาโยนโยนโยนได้นะครับถ้าเกิดว่ายกแล้วโยนเนี่ยผมว่ามันน่าจะกระดิ่งกระดอนแล้วมันก็หลุดออกไปข้างนอกแน่ๆเลยนะไป เอาไปขาย จะเย็นจะมืดอยู่แล้วนะครับตอนนี้โอ้โหใช้เวลาโคตรเยอะ <laughs> มันบังเอิญด้วยครับที่ว่าเราขายกล่องทิ้งไปแล้วมันก็เลยแบบลำบากนิดนึงโอ้โหไอเหลืองนี่มันไม่ไม่ใช่ย่อยเลยเนี่ย ขนาดมันลากไออันดุนๆใหญ่ๆนี่คือมันยังพาไปโอ้ตายเพื่อโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเป็นชีวิตจริงนี่ไอพวกนี้คงบั๊มรถยู่หมดแล้วนะตอนนี้ แล้วถามว่าทำไมต้องเอาพ่วงใหญ่มาถ้าพ่วงเล็กไม่พอครับนะต้องเอาพ่วงใหญ่ก็เลยแบบเออถือว่าได้ใช้พ่วงใหญ่แล้วกันนะวันนี้ <laughs> ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีในการใช้งานไป เอาทำไมมึงช้าแล้ววะเมื่อกี้กูยังอวยมึงอยู่เลยตอนนี้มึงช้าเฉยเลยยังยังก่อนเหลืองบอกยังก่อนเดี๋ยวมึงรอดูตรงโค้งนี้แล้วกันโอ้ยแนบยากว่ะ ทำไมมันแนบยากจังวะแนบอย่างอื่นนี่แนบง่ายอย่างไร <laughs> อย่างอื่นนี่แนบง่ายกว่าเยอะเลยนะผมว่านะ ดูดิอันนี้มันลำบากนะดูดูทรงเนาะ ลำบากจังงูนี่ลำบากอีไตโองไม่รู้ทำปลือลาววันนี้ เอ้ยมึงตามตูดกูหน่อยดิเหลืองเอ้ยไม่ใช่ไอ้พ่วงอ่ะเมื่อกี้ผมไปนอนให้มันสว่างนะจะได้แบบขายง่ายๆขึ้นนะครับเพื่อนเพื่อนนะถ้าขายตอนคืนนี่มันมันไม่สบายลูกตานะลูกตามันจะอีหลุนเรานะเดี๋ยวลูกตาหลุน <laughs> ลูกตาหลุนเลยกูวะ อ่ะผมจะโยนเนื้อเลยแล้วกันนะโอ้ยปิดปิดแล้วปิดแล้วก่อนปิดก็ปิด เออเอาเป็นว่าเปิดข้างๆแล้วกันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาเรียงใหม่นะ แล้วก็จับเนื้อโยนเข้ามาในนี้เลยคลิกเข้าไปคลิกย้ำๆคลิกแบบไม่หยุดยั้ง ถ้าเมาส์พังเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าเพราะอะไรเพราะเกมอะไรนะก็คือ RanchSimulator เนี่ยแหละนะ เป็นเกมที่ใช้เมาส์เยอะและใช้เมาส์เปลืองบรรลัยเลยบอกตรง <laughs> คลิกกูจะพังเยอะแล้วนะคลิกซ้ายกูเนี่ยปะโถ เฮ้ย อะไรจะขนาดนั้นอ่ะเอานะตกล่องตกล่องเต็มเลย อันนี้เขาเรียกว่าหมูตกล่องนะครับแบบนี้นะอันนี้เขาเรียกว่าหมูตกล่องแบบแท้จริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีของปลอมครับที่ฟาร์มผมนี่คือของแท้ทั้งนั้นเลยถ้าปันนี้คือหมูตกร่องนะ หรือว่าหมูพลัด หมูพลัดก็มา โอเคเดี๋ยวผมไปขายก่อนเลยแล้วกันนะแล้วก็จะซื้อไก่เนี่ยลงเพิ่มนะครับ ห้าสิบเอ็ด ชิ้นหนึ่งเหรอวะ ชิ้นละสามสิบดอลได้พันห้าร้อยสามสิบ มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าวะเนี่ย ฮะ มันแปลกๆนะผมว่านะ หรือว่ามันหลุดเขตวะ เอ้ยไก่มันจูจีที่อื่นไป แหมมามาให้หัวใจอะไรตรงนี้วะ เหม็นความรักเว้ย อ่ะ มาดูใหม่ ก็เท่าเดิมครับ ได้แค่พันห้าร้อยสามสิบ โอ้ย ตายแล้วชีวิต แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อไอ้โต้งเพิ่มครับ เพราะว่าตัวผู้เนี่ย ตอนนี้เรามีแค่สองตัว มันก็เลยอาจจะผลิตไข่ช้านั่นเอง งั้นเดี๋ยวเราซื้อเพิ่มห้าตัวเนาะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะ อีกตัวแล้วกันแถม พันห้าร้อยไปเลย โอ้โห เหลือ เหลือร้อยดอลไปซื้ออาหารเลยวะเนี่ย นี่ชีวิตกูขนาดนี้แล้วเหรอ ยังหรอกมันยังไม่ขนาดนี้ อันนี้แค่น้ำจิ้มบอกเลย ขนไม่ลุกไม่พองหรอกแค่นี้ใช่ไหมแหมขนยังไม่ร่วงเลย มานี่โต้งมา มากุ๊ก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 เออ เรียกให้รู้เรื่องหน่อยกุ๊ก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 เร็ว กุ๊ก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 เออ นั่นแหละ บรรยากาศมันวังเวงแล้วเนาะ อันนี้สิบเอ็ดโมงเองนะ มันจะมืดอะไรขนาดนั้นอีกแล้ว ตอนนี้เรามีไก่ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ห้าสิบตัวนะ การลงทุนครั้งนี้ไม่รู้จะคุ้มเสี่ยงหรือเปล่านะครับนะ ต้องลองเสี่ยงดวงเอา ไม่ใช่ว่าโหลด save มานี่หายกริบนะ ก็มันก็เกินไปนะ บางทีมันก็เหนื่อยนะ เอ้ย อันนี้มันลูกอีกาดำบ่ดิ <laughs> อะหนู หนูเป็นลูกใครนี่ ทำไมพี่ไม่เคยเห็นเลย หนูเป็นลูกปะโต้ง <laughs> ลูกไอ้โต้งนั่นเองนะ โอ้ตัวสีดำปีเลยดูดิ เออ เราไม่เคยมีลูกไก่ตัวสีดำขนาดนี้นะเนี่ย ไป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 นึกว่าลูกออส <laughs> ลูกออสก็มา เคยเห็นไหมลูกออสตัวเล็กๆอ่ะที่ว่ามันก่อนที่มันจะเป็นกบอ่ะ นะ ประมาณนั้นเลย อ่า ฉีกอาหารให้มันก่อน มีตัวเมียทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ เอ่อ สี่สิบสอง ตัวผู้ แปด รวมกันเป็น ห้าสิบ ตัว เปี้ยเลย นะ เห็นไหม ฟาร์มเริ่มเลย และส่วนไข่ไก่เนี่ย มันก็ผลิตเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดขี้ไก่ขายได้ผมก็จะขายขี้ด้วยนะ แต่บังเอิญมันขายไม่ได้นะ เสียดายตรงนี้แหละ จริงๆขี้ไก่ขายได้นะครับ เพราะว่าขี้ไก่เนี่ยสามารถเอาไปทำปุ๋ยได้ในความเป็นจริงอะเนาะ แต่ในเกมนี้มันยังปลูกผักไม่ได้ไง มันก็เลยแบบไม่มีความหมายเท่าไหร่ อันนี้คือเจ้าพ่อเลยใช่ไหมเนี่ย ฮะ ทั้งผัวทั้งเมียเลยยืนเท่เลย โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ โปรเจกต์นี้ก็คือทำฟาร์มไก่แบบเริ่มเทิมให้แล้ว <laughs> ไม่รู้จะคุ้มเสี่ยงหรือเปล่านะ หรือว่าจะขาดทุนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันเนาะว่าจะได้เท่าไหร่นะกับฟาร์มไก่ฟาร์มนี้ หรือว่าเข้าเกมมาอาจจะตายหาหมดทั้งฟาร์มก็ไม่รู้นะ ต้องลุ้นเอา ใครที่ชื่นชอบเกม RanchSimulator นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ คนละหนึ่งไลค์นะครับสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ครับผม ถ้าใครมีโปรเจกต์อะไร หรือว่าจะเสนออะไรนะ ให้ทำอะไรก็เม้นต์มาได้เลยครับ เต็มที่นะครับผม อะไรที่มันพอทำได้เหมาะสม โอเค เดี๋ยวผมจัดให้ ไปแล้วครับ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบกันก็สามารถกด Subscribe กันได้นะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะ แล้วกดไลค์ กดคอมเมนต์ หรือว่าแชร์คลิปก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราชื่นชอบนะครับผม
You said you could fix it, I don't think you meant it. You said I could trust you, I don't think I do.